บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา มีร้านข้าวไข่เจียวเล็กๆริมทางที่ถูกกล่าวขานกันว่า หากใครยังไม่เคยลิ้มรสข้าวไข่เจียวร้านนี้ ก็เหมือนว่ายังมาไม่ถึงมหาวิทยาลัยพะเยาอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับร้านตั้วไข่เจียว ร้านดั้งเดิมตั้งแต่ปี 2551 ซึ่งกลายเป็นตำนานความอร่อยและความทรงจำในชีวิตของนิสิตที่ยังคงส่งต่อเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงทุกวันนี้
สวัสดีครับ ผมสิริชัยรัตนในหรือว่าพี่ตั้ว ข้าวไข่เจียวหน้ามอพะเยา 2551 นะครับ ปี 51 ครับหลังจากที่เรียนจบตอนนั้นนะครับ ทำงานตามที่เรียนมา ได้ไม่นานครับประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละครับประมาณนั้น ส่วนตัวแล้วคือทางบ้านชอบปลูกฝังให้เป็นคนขายของมาตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยแบบ ค่อนข้างจะเป็นคนรักอิสระเนาะพูดกันอย่างนี้นะครับประมาณนั้น ขายขนมปังเป็นครั้งเป็นจุดเริ่มต้นของตรงนี้เนาะตอนนั้นคือ มีญาติก็คืออาของพี่เป็นคนแนะนำให้ลองเอามาขายดูก็ลองมาขายเล่นๆตอนนั้นก็ยังวัยรุ่นไม่ได้มีจุดประสงค์หรืออะไร คือแบบแค่แบบมีเงินกินเงินเที่ยววันๆนะตอนนั้นนะ ก็เลยเอาขนมปังปิ้งมาขายก็ขายดีนะครับ แต่ว่าขายไปขายมาเด็กเริ่มเบื่อ ก็เลยต้องหาอะไรที่แบบเด็กกินเป็นหลักๆได้แล้วก็ราคาไม่แพงก็คือตัวนี้ข้าวไข่เจียวลองขายเล่นๆดูก่อน มันคงเฉพาะเด็กมันกินง่ายด้วยมั้งครับแล้วก็ราคาตอนเริ่มต้นแค่15 บาท
ราคาถูกครับ แล้วก็ อร่อย ให้เยอะครับ ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลกับนิสิตครับผม
อร่อยค่ะ แล้วก็ราคาถูกอีกอย่างเครื่องเคียงก็ได้เยอะ แล้วก็มีพริกน้ำปลา มีน้ำพริกกะปิให้ด้วยค่ะ
ก็ราคาถูกดีครับผม แล้วก็ อร่อยด้วยครับ
ราคาดีแล้วก็อร่อยกว่าร้านอื่นมากๆค่ะ
หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มค่ากับราคาที่จ่าย และนี่เองคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ร้านของพี่ตั้วกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของนิสิต เพราะไม่เพียงแต่อาหารอร่อย แต่ราคายังย่อมเยาเหมาะสมกับนิสิต
แรกๆก็ขายแค่ข้าวไข่เจียวเมนูอื่นๆเริ่มเข้ามาตอนประมาณปี52ขายได้ประมาณปีกว่าเริ่มมีพวก กับข้าวกะเพราหรืออะไรแบบนี้เริ่มเข้ามา เพราะตอนนั้นมีคู่แข่งมาตีตลาด แล้วเขามีน้ำพริกกะปิมีผักพี่ก็ต้องมีเหมือนเขาอะ
และนี่คือน้ำพริกกะปิ เมนูเรียบง่ายที่กลายเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้าน จนกลายเป็นคำบอกต่อในหมู่นิสิตว่า อร่อย ต้องลอง
หลักๆมันก็ต้องมีข้าวมีไข่ มีเนื้อสัตว์แล้วก็ผัก ก็ ตลาดทั่วไปครับอย่างตลาดในตัวเมืองพะเยาตลาดแม่ต๋ำหรือไม่งั้นก็แมคโครพะเยาอย่างเงี้ยครับ
วัตถุดิบหลักที่พี่ตั้วเลือกใช้มาจากตลาดสดแม่ต๋ำ แหล่งที่ทั้งสะดวกต่อการเดินทาง และเต็มไปด้วยของสดใหม่หลากหลายชนิด ให้ได้คัดสรรอย่างพิถีพิถันในทุกวัน
ต้นทุนประมาณ 65% กำไร 35% อันนี้คือเต็มที่แล้วครับ
พี่ตั้วกล่าวว่า แม้กำไรจากการขายจะอยู่เพียงราว 35% แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ได้อย่างพอกิน สิ่งที่น่าสนใจก็คือ พี่ตั้วยังคงเลือกพึ่งพาการขายแบบดั้งเดิม ไม่อาศัยแพลตฟอร์มเดลิเวอรี่ใดๆ เพราะเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนขายกับลูกค้า คือรสชาติที่แท้จริงที่เงินไม่อาจซื้อได้
ปัญหาอุปสรรคตอนนั้นคงหลักๆก็คงจะเป็นช่วงโควิดแหละครับ ผ่านมาได้แล้วก็แบบอดทนเนาะถูไถมาก็ขาดทุนก็ ยังไงอะคือแบบก็ อดทนอะจนกว่ามันจะดีขึ้นอะตอนนั้นนะครับ มีเงินมี อะไรก็ต้องสำรองมาใช้เพราะว่าขาดทุนยาวเหมือนกันเอาบิ๊กไบค์ขายไปคันหนึ่ง ขายเพราะว่าเอาทุนมาเติมมาใช้จ่ายช่วงโควิดนี่แหละครับ
แต่ฟ้าหลังฝนมักงดงามเสมอ หลังจากผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 วันที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่พี่ตั้วก็ยังคงยืนหยัดขายข้าวไข่เจียวเช่นเดิม และความพยายามนั้นก็ได้ความมีชีวิตชีวาที่กลับคืนมาอีกครั้ง ผู้คนหลั่งไหลมาซื้อไม่ขาดสาย บรรยากาศอบอุ่น และเสียงหัวเราะได้หวนคืนสู่ร้านไข่เจียวพี่ตั้วอีกครั้ง
ยังไงอะจำส่วนมากจำหน้าคนนะครับคนที่เคยกินบ่อยๆก็จะรู้ว่าเขากินอะไรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คงจะขายต่อไปเรื่อยๆครับยังบอกไม่ได้ว่าจะเลิกขายตอนไหน ส่วนคนที่แบบจะมาสืบต่อพี่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเพราะว่าลูกหลานทุกคนเขาก็ต้องมีเส้นทางของเขาไง สำหรับคนที่กำลังจะเริ่มขายของ มือใหม่ใช่ไหม ก็ต้องแบบลองทำการบ้านดูเยอะๆนะว่า นักศึกษาหน้ามอเราเขาชอบกินแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
เมนูยอดฮิตของทางร้านมีอยู่ 3 อันดับด้วยกัน อันดับที่ 1 ข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง เมนูจานเดียวที่ครบทั้งรสชาติและความอิ่ม อันดับที่ 2 ข้าวไข่เจียวดาว ไข่เจียวกรอบนอกนุ่มใน เสิร์ฟคู่ไข่ดาวเยิ้มๆ ที่เพิ่มความกลมกล่อมได้อย่างลงตัว และอันดับที่ 3 ข้าวไข่เจียวกะเพรา ความเข้ากันของความหอมจากกะเพราและไข่เจียวร้อนๆ ที่หลายคนยกให้เป็นเมนูประจำทุกมื้อ และนี่คือ 3 เมนูขายดีในร้านพี่ตั้ว และนิสิตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อย คุ้ม และต้องกลับมาซ้ำ แม้ชีวิตจะมีวันที่ฝนตกหนัก แต่ทุกความพยายามและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ มักจะทำให้เราได้พบกับท้องฟ้าที่สดใส เหมือนรสชาติข้าวไข่เจียวของพี่ตั้ว ที่ไม่เพียงเติมเต็มท้อง แต่เติมเต็มหัวใจของทุกคนที่เคยมาที่นี่